พฤษภาคม 2522 ชาวเขมรนับแสน ต่างหนีตายข้ามพรมแดนไทยเข้ามา โดยไม่รู้ถึงชะตาและอนาคต
สีหน้าทุกคนมันหมดหวังแล้วมาแบบมันตื่นตระหนกหมดเลย สมัยนั้นก็จะมีการผลักดันไม่ให้เขมรเข้ามาในประเทศไทยต้องผลักออกไปนะคะ ท่านรับสั่งว่าทรงทำไม่ได้ เพราะทรงเป็นองค์สภานายิกานะคะ สภากาชาดไทย ท่านรับสั่งว่าเมื่อเขาเดือดร้อนหนีร้อนมาพึ่งเย็น ท่านต้องให้เขามา ท่านจึงไปเปิดศูนย์ที่เขาล้าน
ชาวเขมรที่อพยพลงมาเนี่ยบ้านแตกสลายขาดมาอย่างเด็กอ่อนๆนี่ก็หนังหุ้มกระดูก พระองค์ท่านถึงได้เสด็จไปทอดพระเนตรด้วยพระองค์เอง